สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับ พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะอาจจะเป็นโซนพระใหม่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ พระใหม่ที่น่าเก็บสะสมพระใหม่ที่ เป็นที่นิยมนะครับของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ หลักๆก็ทุกวันนี้ number one ก็น่าจะอยู่ที่หลวงพ่อพัดนะครับ แล้วก็จะมีเกจิที่ มีการสร้างวัตถุมงคล แล้วก็ได้รับความนิยมก็หลากหลายนะครับ หลากหลายภาคหลากหลายจังหวัด วันนี้ก็เช่นเคยครับ เราไปที่ภาคตะวันออกนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ก็คือหลวงพ่อทองสุขนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดหนองฆ้อนะครับ หรือว่าหลวงพ่อทองสุขลัทธเมโธนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เจริญพรนะครับ หันข้างสร้างปี 2564 นะครับ วันนี้พอดีได้เนื้อบนๆมาหน่อยนะครับ ก็เลยอยากทำคลิปเก็บไว้นะครับเผื่อหลายท่านได้เข้ามาชมกันนะครับ ก็เป็นพระที่เพิ่งสร้างนะครับ อาจจะไม่ได้มีแบบความเก่ามาก แต่ว่าก็น่าเก็บสะสมนะครับ วันนี้เป็นเนื้อเงินเลยนะครับ วันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ เป็นเนื้อเงินเนื้อเงินขาวนะครับ นี่ครับ ก็เป็นเนื้อเงินสวยๆ เดี๋ยวเราจะมีเหรียญจริงให้ชมนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเหรียญนะครับ เนื้อเงินขาวนะครับ อันนี้เป็นภาพของพิธีปลุกเสกนะครับ เป็นภาพของพิธีปลุกเสกนะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ วัดหนองฆ้อนะครับ นี่นะครับก็จะมีหลวงพ่อนะครับ แล้วก็พระเกจิท่านอื่นๆนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ปลุกเสกรุ่นนี้ก็จะปลุกเสกร่วมกับหลายๆรุ่นพอสมควรนะครับ มันจะเป็น ขุนแผนพายคู่นี่นะครับ แล้วก็อีกครุฑแบบนี้นะครับ ก็จะมีครุฑด้วยนะครับนะอันนี้ก็ เป็นโบชัวนะครับ ใบรายการต่างๆของเหรียญเจริญพรหันข้างนะครับ ผมว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สวยนะ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ แล้วก็เหมาะแก่การ สะสมนะครับ นี่อันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ที่ เก่าๆเลยเนาะเก่าๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ ลัทธเมโธ วัย 76 ปีนะครับ 76 ปีนะครับ เจ้าอาวาสวัดหนองฆ้อนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทิมและหลวงปู่แก้วนะครับ นี่นะครับ พระผู้ทรง พุทธาคมแห่งวัดละหารไร่นั่นเองนะครับส่วนมากเราก็จะรู้จักหลวงปู่ทิมแล้วก็หลวงปู่แก้วนะครับนี่คือลูกศิษย์นะครับอันนี้ก็เป็นผมไปหาข้อมูลในหนังสือพิมพ์หรืออะไรเก่าๆที่เขาเขียนไว้ในหลายๆปีนะครับนี่ครับหรือไม่ว่าจะเป็นคลิปนะครับการพูดนะครับของพระอาจารย์ไม่ใช่พระอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ยอดนะครับเป็นอาจารย์ยอดนักเล่าเรื่องนะครับที่ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเนาะก็ถือว่าผลงานนะครับก็จะมี เรื่องราวของหลวงพ่อทองสุขด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ไปฟังได้ใน YouTube นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลประวัติหรือว่า คร่าวๆนะครับของเกจิท่านนี้ซึ่งถือว่าน่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมเหรียญจริงกันเลยนะครับนี่ครับ เป็นแบบเนื้อจองมาเลยนะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อจองมาเลยนะครับก็ถือว่า เอาสวยๆนะครับมาแบ่งปันกันชมเนาะ วันนี้นะครับสร้างน้อยนะครับ 1,000 องค์ 1,000 องค์นี่ไม่พอนะผมว่าเพราะว่าตอนนี้ลูกศิษย์กลุ่มใหญ่ๆนี้ทะลุแสนแล้วนะครับของหลวงพ่อทองสุขนะครับทะลุ 100,000 นะครับแบบนี้เลยนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับอันนี้ก็เช่ามานานแล้วนะแต่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำคลิปนะครับก็เลย วันนี้ เลยทำคลิปลงมานี่นะครับกล่องกำมะหยี่แบบมีชื่อรุ่นมีอะไร สวยนะผมว่าเก็บระยะยาวเนี่ยนะครับคนที่เก็บระยะยาวอีก5 ปี 10 ปีนะราคาหรือว่ามูลค่าก็จะสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่เก็บพระเครื่องนะครับบางคนอาจจะ เก็บไปงั้นแหละตามความชอบตามอะไรเนาะแต่บางทีนะถ้าเราเคยไปดู คลิปของคนที่ดังๆเนาะที่เขาไปเช่านะครับ โอ้โหคนเฒ่าคนแก่เนาะเช่าเก็บไว้บางคนโอ้โหนะพลิกชีวิตเลยนะตอนแก่เนี่ยมีพระเครื่องรุ่นดีๆรุ่นดังๆไว้เนี่ยพลิกชีวิตเลยนะครับหรือบางคนก็พระเครื่องช่วยชีวิตนะครับช่วยชีวิตก็คือชีวิตตอนแก่อาจจะตกอับนะครับพอมีพระเครื่องที่เก็บถูกรุ่นนะครับผมย้ำนะว่าต้องเก็บถูกรุ่นถูกเกจิด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเก็บมั่วไปนี่ก็ <laughs> มันก็มีโอกาสแบบมีราคาค่อนข้างน้อยนะครับแต่ถ้าเราเก็บถูกเกจินะครับคือรุ่นที่เขานิยมกันแล้วก็ถูกรุ่นเนี่ยโหนะ อย่างหลวงพ่อคูณแบบนี้เนาะหลวงพ่อคูณนี่ก็สร้างเยอะแต่ว่าถ้าใครที่เก็บถูกรุ่นเนี่ยโอ้โหเหรียญละแสนแบบนี้นะครับพลิกชีวิตเลยนะครับ หรือว่าสามารถช่วยชีวิตเราได้เลยนะ <laughs> ผมว่านะคือถ้าเก็บมา 10-20 ปีนะอ่ะอันนี้คือพูดเยอะหน่อยเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมเหรียญเลยนี่นะครับกล่องเนื้อขาวๆสวยๆเลยนะอันนี้ยังซองก็ยังเดิมๆเลยนะ เช่ามาไว้นาน เหรียญจริงอาจจะขาวกว่าในภาพกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าไฟของผมมันจะออกสีเหลืองๆนิดนึงนะครับไฟของผมสีเหลืองๆนิดนึงนะครับนี่คือเจริญพรหันข้างนะครับเนื้อเงินขาวนะครับเนื้อเงินนะครับสร้าง 1,000 องค์นะครับนี่ครับก็จะเป็นหันข้างของหลวงพ่อนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับ นะ นี่เลยนะครับหันข้างนะครับก็จะมีการต่อโค้ดด้วยนะครับโค้ดสลาฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ครับมีคล้ายๆดาวเนาะเป็น ไม่มีห่วงนะครับห่วงไม่เจาะรูนะครับเหรียญเป็นห่วงไม่เจาะรูนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับขาวๆผมก็ไม่อยากจับโดนเหรียญมากนะครับกลัวเป็นรอยเป็นอะไรแบบนี้นะครับก็คือพยายามเลี่ยงได้ก็จะพยายามจับที่ถุงพลาสติกตรงนี้เนาะเพราะว่ายังไม่แกะออกจากซีลน่าจะซีลเดิมๆเลยนะ นี่เลยนะครับ หมายเลขอะไรเนาะหมายเลขจะอยู่ข้างล่างตรงสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมีหมายเลขต่อโค้ดไว้อยู่นะครับ ไม่เป็นไรเนาะหมายเลขเนาะมันจะบังไว้อยู่นะครับนี่ด้านหลังนะครับจะเป็นเจริญพรนะครับแล้วก็จะเป็นยันนะครับวัดหนองฆ้ออำเภอบ้านค่ายนะครับ จังหวัดระยอง 2564 นะ เดี๋ยวเราลองพยายามซูมเข้าไปใกล้ๆเนาะ จะสวยขนาดไหน ปึ๊บนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเก๊นะครับรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊แต่อนาคตนี่ไม่แน่นะครับตอนนี้ยังไม่มีเก๊นะวันที่ทำคลิปนี่พระเพิ่งออกได้ปีเดียวนะครับ ความนิยมก็ผมว่ากลางๆนะรุ่นนี้ ไม่ถึงกับนิยมมากแต่ก็มีการเช่าหากันเรื่อยๆนะครับมีการเช่าหากันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเนื้อบนๆนี้ก็โอ้โหนะ ทุกคนก็จะเก็บนะครับ 1,000 เหรียญเนี่ยอนาคตเนี่ยนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ นะมีกล่องมีอะไรครบถ้วนนะครับด้านหลังสังเกตตรงขอบเหรียญเนาะผมเห็นวงเดือนนะครับ เดี๋ยวผม ที่ชี้นะครับเห็นเป็นวงเดือนนะครับก็คล้ายๆหลวงพ่อพัดเนาะใครเก็บเจริญพรหลวงพ่อพัดมา เรื่องของวงเดือนเนี่ย นะครับนี่วงเดือนนะครับนี่ครับ ก็ดีนะครับผมว่าวงเดือนพวกนี้นะครับทำให้เวลาเรา เหรียญเก๊ออกมาเนี่ยมันจะทำได้ยากนิดนึงหรือว่าทำออกมาก็จะไม่เหมือนนะครับ ทำได้ไหมทุกวันนี้ผมว่ามันทำได้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะทำเหรียญออกมารูปแบบไหนมันเก๊ได้หมดนั่นแหละครับคนที่ต้องทำแต่ว่า นี่ครับเราก็ดูไว้นี่ครับวงเดือนตรงขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับโอ้โหเห็นชัดเลยนะ นี่ครับตัวพื้นเหรียญนะครับจะเป็นเส้นแผ่กระจายออกนะครับนี่ครับ โอ้โหสะท้อนแสงไฟยิ่งเห็นชัดเลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ สวยๆนะตัวพื้นเหรียญด้านหลังนะครับก็จะเป็นเส้นที่แผ่กระจายออกนะครับ นี่เลยนะครับ วงเดือนแบบนี้เลยนะครับตรงขอบเหรียญด้านบนนะ นี่ครับเส้นแผ่กระจาย นะครับผมก็ส่องดูคร่าวๆเนาะ ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่เป็นเนื้อล่างๆนะครับครั้งก่อนนะผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่เป็นเนื้อล่างๆนิดนึงนะครับหลวงพ่อทองสุขนี่เลยนะครับโอ้โหสวยๆนะผมว่า สร้างน้อยด้วยนะ 1,000 เหรียญนี่ก็คือมีแค่ 1,000 คนที่ได้ครอบครองแต่อย่าลืมว่าบางคนเขาไม่ได้ครอบครองแค่1เหรียญนะครับบางคนเขาเก็บไว้5เหรียญ10เหรียญก็ไม่ถึง 1,000 คนแล้วนะครับเพราะว่าอยู่กับคนเดียวก็เยอะแล้วดังนั้นก็ท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับเหรียญของหลวงพ่อทองสุขนะครับก็ยังมี รุ่นอื่นๆนะครับก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ใครต้องการเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ พอดีเห็นในตู้นะครับมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีในช่วงนี้ก็มีได้หลายรุ่นนะครับที่เอาเข้ามานี่ก็เป็นอัลปาก้านะครับ อันนี้เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับก็ เผื่อท่านใดสนใจเช่าหานะครับก็ สวยๆนะผมว่านะสวยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นนี่ครับ นะครับพระอีกหนึ่งรุ่นปี63นะอันนี้สร้างก่อน1ปีนะครับเนื้ออัลปาก้าเหรียญมังกรคู่นะครับ ที่สวยเลยนะครับอันนี้ก็ แบ่งเหมือนกันนะครับแบ่งเช่าหาบูชาหรือว่าเป็นขุนแผนนะช่วงนี้ขุนแผนโอ้โหลูกค้าถามผมมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นขุนแผนพายกุมารพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับหรือเป็นขุนแผนพายคู่ ช่วงนี้ก็ขาดตลาดขาดมือนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะพยายามเอามาเรื่อยๆนะครับเพื่อเอามาแบ่งปันให้กับ FC ช่องของพ่อเรียนสายภูพานนะครับเพราะว่าพระเครื่องของหลวงพ่อทองสุขนั้นนะครับพุทธคุณนั้นรอบด้านเลยนะครับรอบด้านเลยนะครับแล้วก็เมตตาบารมีต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับวันนั้นวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญสวยๆเนาะมาฝากพี่ๆนะครับนี่ครับก็คือเหรียญเจริญพรหันข้างเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินสร้างน้อยนะครับ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับก็เอามาฝากทุกคนนะครับนะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆครับที่เปิดแบ่งบูชาก็ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพระเรียนสายภูพานนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ ร่ำรวยเงินทองเนาะร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับโชคดีสวัสดีครับ